ทองคำนะคะ ถือว่าเป็น topic ที่เราคุยกันวันนี้ แล้วก็หลายคนมีคำถามเยอะทีเดียวนะคะ มาพูดคุยพร้อมกันเลยนะคะ
อืม
กับคุณเบญจมามาอินค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท วาย แอล จี Bullion International คุณเบนอยู่กับเราแล้ว สวัสดีค่ะ คุณเบนคะ
คุณเบนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณวิทย์สวัสดีคุณสวัสดีค่ะคุณวิทย์คุณสวัสดีค่ะคุณเฟิร์นค่ะ
ค่ะ
นี่เลยครับคุณเบนราคาทองคำมันขึ้นต่อกันมาหลายวันทีเดียวอยากให้อธิบายนะครับว่าปัจจัยสนับสนุนที่ทำให้มันปรับตัวสูงขึ้นนี้คืออะไรบ้างครับ
โดยรวมทองคำเขาขึ้นจากระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ที่ลงไปสอบทดสอบในช่วงก่อนหน้านะคะ แล้วก็ช่วงนี้ค่ะจะเห็นได้ว่าเมื่อวันก่อนเลยค่ะ ประมาณ สอง วันที่แล้วนะคะ ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นด้วยเรื่องของทั้งปัจจัยทางเทคนิค แล้วก็ทั้งปัจจัยพื้นฐานค่ะ ในแง่ของเทคนิคเนี่ยทองคำมีการทะลุกรอบการเคลื่อนไหวเดิมนะคะ ก็มีแรงซื้อตามทางเทคนิคขึ้นมา ในแง่ของปัจจัยพื้นฐาน ปัจจัยที่เข้ามาหนุนให้ทองคำพุ่งขึ้นแรงเนี่ยมีหลายๆเรื่องค่ะ เรื่องเรื่องเก่าๆเนี่ยจะเป็นเรื่องที่อาจจะเป็นความตึงเครียดระหว่างจีนกับสหรัฐนะคะ แต่ว่าเรื่องใหม่ล่าสุดจะเป็นการเปิดเผยตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคหรือตัว ซี พี ไอ ของสหรัฐที่ออกมาดีเกินคาดนะคะ ปฏิกิริยาแรกต่อตลาดทองคำเนี่ยทองคำมีการร่วงลงมาก่อนค่ะ จากการคาดการณ์ว่าเงินเฟ้อพุ่งขนาดนี้เนี่ย Fed น่าจะต้องมาเร่งคุมเข้มนโยบายทางการเงินลด คิว อี เนี่ยมาแน่นะคะ แต่ตอนนี้ตลาดเริ่มมองแล้วค่ะว่าการขึ้นดอกเบี้ยน่าจะเร็วกว่าที่เคยคาดการณ์เอาไว้ ปฏิกิริยาแรกทำให้ทองร่วงลงมา ยี่สิบ เหรียญ แต่อย่าลืมว่าในอีกสถานะหนึ่งทองคำเขาเป็นสินทรัพย์ที่ช่วยป้องกันความเสี่ยงจากเรื่องของเงินเฟ้อด้วยนะคะ พอเงินเฟ้อพุ่งขึ้นแรงนักลงทุนบางส่วนก็เริ่มกลับเข้ามาซื้อทองคำค่ะ อีกส่วนหนึ่งค่ะ หลายๆคนมองว่าการที่ Fed เริ่มคุมเข้มนโยบายทางการเงิน ก็เริ่มสร้างความวิตกค่ะว่าอาจจะเกิด policy error นะคะ ไม่ Fed ขึ้นดอกเบี้ยช้าไปก็ขึ้นดอกเบี้ยเร็วไปนะคะ
อืม
อาจจะทำให้เศรษฐกิจสหรัฐในระยะยาวเนี่ยเรียกได้ว่าเติบโตอย่างชะลอตัวลง เพราะฉะนั้นก็เลยมีแรงซื้อพันธบัตรระยะยาวค่ะ มีแรงซื้อพันธบัตรระยะยาวก็กดดัน Bond Yield ให้ร่วงลง พอ Bond Yield ร่วงนะคะ ดอลลาร์ก็ร่วงตาม เป็นปัจจัยพื้นฐานสำคัญที่ดันให้ทองดีดตัวขึ้นมาแล้วก็ทดสอบระดับ
อืม
หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญเมื่อวานนี้ค่ะ
หลายคนเลยถามต่อว่า เอ๊ะ จะขึ้นมาแข็งแกร่งหรือเปล่ารอบนี้จะเหมือนปีที่แล้วหรือไม่
อืม
หรือว่าจะเป็นการขึ้นระยะสั้นเรามองยังไงคะ
ปีที่แล้วต่างจากปีนี้นะคะ ปีที่แล้วเป็นเรื่องของโควิด สิบเก้า เป็นความกลัวนะคะ
ค่ะ
อืม
ตลาดเนี่ยกังวลเรื่องของโควิด เพราะฉะนั้นก็เข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย เพราะฉะนั้นปีนี้ต่างกัน
อืม
เพราะความกลัวหายไปแล้ว เรามีวัคซีนนะคะ การระบาดก็ควบคุมได้ดียิ่งขึ้น Fed กำลังจะเปลี่ยนจุดยืนเรื่องของนโยบายการเงินนะคะ จากผ่อนคลายเป็นพิเศษเนี่ยเริ่มถอนคันเร่งแล้วค่ะ แล้วก็อาจจะเตรียมที่จะขึ้นดอกเบี้ยปีหน้ากลับมาเป็น
อืม
tightening แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในแง่ของปัจจัยพื้นฐานเนี่ยทองคำยังวางใจไม่ได้นะคะการปรับตัวขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นโอกาสที่เราจะได้ปล่อยของนะคะ
อืม
นี่คือในแง่ของพื้นฐานใหญ่ๆเลย
ค่ะ
ในแง่ของเทคนิคค่ะ ถ้าดูกราฟนะคะ จะเห็นได้ว่าตั้งแต่ทองคำขึ้นไปทดสอบ all time high บริเวณ สอง พันเจ็ดสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ ounce ในปีที่แล้วเนี่ยทองคำเขาเคลื่อนไหวในกรอบ sideway down ในระยะยาวค่ะ ถือได้ว่าเป็นกรอบการเคลื่อนไหวที่สกัดช่วงบวกทองคำเอาไว้อยู่นะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะ
อืม
เรามาลุ้นกันดีกว่าค่ะว่าปัจจัยบวกในระยะสั้นๆ จะพลิกปัจจัยทางเทคนิคเนี่ยจากระยะกลางที่เป็น sideway down กลับมาเป็นขาขึ้นได้หรือไม่ เพราะฉะนั้นค่ะ ปัจจัยบวกนี้นะคะ
อืม
ก็ติดตามค่ะว่าเขาจะผ่านแนวต้านสำคัญได้หรือเปล่านะคะ ซึ่งแนวต้านสำคัญที่อยากให้นักลงทุนจับตาอย่างใกล้ชิดค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าอาจจะเปลี่ยนภาพรวมทองคำในระยะกลางได้คือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม ยู เอส ดอลลาร์ ounce ค่ะ
อืม
นะครับอ่ะทีนี้ปีนี้เหลืออีกประมาณสักสามเดือนครับคุณเบนครับทีนี้ปีหน้าหลายคนมองไปแล้วว่าแนวรับแนวต้านของปีหน้าหน้าตาจะเป็นยังไงบริบทของเขาจะสนับสนุนหรือว่าจะฉุดราคาทองยังไงบ้างครับ
เบนมองว่าโดยรวมนะคะ ปีหน้ากรอบการเคลื่อนไหวจะคล้ายคลึงกับปีนี้ค่ะ เพียงแต่ว่าโอกาสที่จะทดสอบกรอบบนเนี่ยอาจจะน้อยลงนะคะ มีโอกาสกลับมาทดสอบกรอบล่างมากกว่า จริงๆปีนี้ วาย แอล จี ก็ให้กรอบการเคลื่อนไหวของทองคำในปีหน้าเรียกได้ว่าใกล้เคียงกับปีที่แล้วมากๆค่ะ กรอบล่างนะคะ รอดูไม่ไกลเลย อันนี้เป็นว่าว่ากันระยะยาวนะคะ กรอบล่างปีหน้าเนี่ยเราประเมินไว้ในโซน หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบหกหนึ่งพันหกร้อยสามสิบ
อืม
ยู เอส ดอลลาร์ ounce เป็นกรอบแรกนะคะ เป็นกรอบสำคัญด้วยค่ะ การที่ทองคำยืนอยู่โซนนี้ได้เนี่ยจะทำให้ภาพรวมทองอาจจะ sideway ออกข้าง หรือเป็น sideway down จะไม่ลึกนะคะ แต่ถ้าหากว่ามีการหลุดระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหก หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบหก นะคะ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ เนี่ยภาพรวมการปรับตัวลงของทองอาจจะลึกมากขึ้นค่ะ รับถัดไปในกรอบของปีหน้าเนี่ยเราให้ในประมาณ
อืม
หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ยู เอส ดอลลาร์ ounce เลยนะคะ
โอ้
นี่คือกรอบล่างค่ะ
ค่ะ
กรอบบนนะคะไม่ไกลจากนี้นะค่ะ
อืม
แนวต้านระยะสั้น หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม เนี่ยแหละค่ะที่ระบุไว้นะคะ การผ่าน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม จะทำให้ภาพรวมทางเทคนิคเป็นบวกมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบกรอบแรกของปีหน้าค่ะ ซึ่งเราประเมินเอาไว้นะคะ จะอยู่ในโซนประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ยู เอส ดอลลาร์ ounce ค่ะ
อืม
ปัจจัยนะคะที่จะกดดันทองยาวๆในช่วงนี้ยังเป็นเรื่องของ Fed ค่ะ อย่าลืมว่า Fed เริ่ม
อืม
start taper ปีนี้นะคะ กว่าจะยุติ คิว อี ก็น่าจะเป็นกลางปีหน้านะคะ แล้วก็อาจจะมีโอกาสขึ้นดอกเบี้ยในช่วงปลายปีหน้า เพราะฉะนั้นย้อนกลับไปดูสถิติในปี
อืม
สองพันสิบสี่ นะคะ ที่ Fed เขาเริ่ม start taper จนไปถึงการขึ้นดอกเบี้ยครั้งแรกในช่วงปลายปี สองพันสิบห้า เนี่ยจะเป็นช่วงที่ทองเขาตาต่อนยอนค่ะ อ่อนตัวลงนะคะ ค่อยๆปรับตัวลดลง แต่ว่าช่วงที่ทองลงแรงๆเนี่ยจะเป็นช่วง
ค่ะ
price in ค่ะ จะเป็นช่วงปี สองพันสิบสาม เพราะฉะนั้นเราก็มองว่าสถานการณ์น่าจะใกล้เคียงกัน
อืม
ทองคำน่าจะมีปัจจัยกดดันจากเรื่องของ Fed แต่เราประเมินอย่างนี้ค่ะ เราประเมินว่า การคุมเข้มนโยบายทางการเงินรอบนี้เนี่ยอาจจะเอฟเฟกกับราคาทองคำไม่เท่ากับปี สองพันสิบสาม ปี สองพันสิบสี่ แล้วนะคะ เพราะอะไรเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้กับตอนนั้นมันต่างกันค่ะ
อืม
ตอนนั้นเงินเฟ้อไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ซะด้วยซ้ำนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยเงินเฟ้อพุ่งไปเรียกได้ว่าเกินเป้าหมายของ Fed แล้ว แต่ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นปัจจัยเหล่านี้เองเนี่ยน่าจะทำให้นักลงทุนยังไม่ทิ้งทองคำนะคะ
อืมอืม
มีปัจจัยอื่นๆอีกไม่ว่าจะเป็นอุปสงค์ทองกายภาพจีนอินเดียนะคะ เรื่องของเอ่อความกังวลจีนสหรัฐนะคะ ความขัดแย้งนะคะ เรื่องของปริมาณเงินในระบบที่อยู่มหาศาล เพราะฉะนั้นปัจจัยเหล่านี้อาจจะทำให้ทองคำเนี่ยมีดาวไซด์ที่จำกัดน้อยกว่าช่วงประมาณปี
อืม
สองพันสิบสี่ ค่ะ
ค่ะ มีคนบอกว่าอยากจะรอเก็บ อ่ะ ไม่แน่ใจคุณเบนแนะนำยังไงทาง วาย แอล จี ประเมินราคาที่เข้ารับได้นะคะ ในช่วงไหนหรือแม้แต่ควรทำกำไรระยะสั้นกลางยาวแนวรับแนวต้านเป็นยังไงคะ
อืม
ช่วงสั้นๆนี้
สั้นๆนี้นะคะ อยากให้จับตาเนี่ยค่ะ กรอบกว้างเนี่ยมันอาจจะไกลไปนะคะ เป็นมองว่ายังไงซะ ทองคำไม่ว่าจะเป็นขาขึ้นขาลงเนี่ยทำกำไรระยะสั้นได้ทั้งนั้นนะคะ
อืม
อืม
กรอบบนไม่ไกลจากนี้เลยค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม จะถือว่าเป็นแนวต้านที่แนะนำให้นักลงทุนที่ถือทองคำเอาไว้ มีการขายทำกำไรออกมานะคะ แล้วก็การเข้าซื้อแนะนำรอการอ่อนตัวของราคาลงมาเท่านั้นนะคะ
อืม
แนวรับระยะสั้นเนี่ยมองไว้ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ยู เอส ดี แอล ซึ่งเป็นโลของทองคำในช่วงที่ผ่านมา หลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ไม่ต้องรีบซื้อค่ะ ถอยมาดูที่แนวรับสำคัญบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบหก ยู เอส ดี แอล นะคะ เรียกได้ว่าขึ้นขายลงซื้อ ขึ้นไม่ผ่าน
อืม
หนึ่งพันแปดร้อย ทยอยขาย ผ่าน หนึ่งพันแปดร้อย โฮนะคะ รอดู หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม ซึ่งเป็นแนวต้านสำคัญ ย่อลงมาไม่หลุด
อืม
หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ซื้อกลับนะคะ เล่นสั้น หลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ใครที่มีของไม่เยอะก็ลักษณะค่อยไปถัวข้างล่างนะคะ แต่ใครที่มีจำนวนสถานะเยอะหลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ก็แนะนำว่าอาจจะ stop loss บางส่วน แล้วก็รอซื้อที่แนวรับสำคัญ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบหก ยู เอส ดี แอล ค่ะ
อืม ได้เลยค่ะ
ครับ
มีอะไรอยากเตือนนักลงทุนช่วงนี้ไหมคะ ผันผวนเหลือเกิน
เอ่อเรียกได้ว่าทองคำช่วงนี้นะคะ ต้องติดตามทั้งปัจจัยเทคนิค แล้วก็ปัจจัยพื้นฐานค่ะ แล้วก็ทองคำมีความผันผวนมากกว่าช่วงก่อนหน้านะคะ มองในมุมนึงจะเป็นโอกาสในการทำกำไรค่ะ แต่ว่าเราต้องมีกลยุทธ์ในการลงทุนที่รัดกุม มี money management นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกำหนดกลยุทธ์ให้ชัดเจนค่ะ ตั้ง stop loss แล้วก็กำหนด target นะคะ ที่สำคัญทองคำมีความเปราะบางมากขึ้นนะคะ ยิ่งกว่าปีสองพันยี่สิบ
อืม
ยิ่งกว่าต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด อีกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเน้นเล่นสั้นมากยิ่งขึ้นนะคะ ทำรอบแล้วก็กระจายความเสี่ยงของพอร์ตลงทุนด้วยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะคุณเบนค่ะ
อ่ะ คุณเบนขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
หลายคนชอบเลยนะคะ คุณเบญจมามาอินนะคะ
โอ้โห
ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จาก วาย แอล จี Bullion International ค่ะ พี่วิทย์คะ อืม
อันนี้เรียกว่าบอก <laughs> บอกข้อสอบกันแบบครบถ้วนนะครับเข้าไปในรายละเอียดมีข้อแนะนำข้อแนะนำชัดเจนกันเลยทีเดียวนะครับอ่ะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะ
ใช่ <chuckles> อ่าใช่ค่ะเผื่อใครจดไม่ทัน อ่า เดี๋ยวเฟิร์นสรุปให้อีกรอบแล้วกันนะคะ
อืม
ทองคำเน้นเล่นสั้นดีกว่าในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าความผันผวนค่อนข้างสูงนะคะ เข้าซื้อ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ นะคะ ถ้ารับไม่ทันไปรับ หนึ่งพั หกร้อยเจ็ดสิบหก นะคะ ขึ้นขาย หนึ่งพันแปดร้อย ขาย ขายไม่ทันไปขาย หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม นะคะ แล้วก็ถ้าดูยาวๆนะคะ กรอบเนี่ยก็อาจจะบวกได้ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เหรียญนะคะ หรือว่าถ้าไปดูกรอบล่างเนี่ยก็อาจจะต่ำไปถึง หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ แต่นี่คือระยะยาว แต่คุณเบนแนะนำนะคะว่าซื้อขายระยะสั้นน่าจะดีกว่าสำหรับตลาดที่ผันผวนเช่นนี้ค่ะ อย่างไรก็ตามปัจจัยบวก long term ยังมีอยู่เงินเฟ้อพุ่งนะคะ ปริมาณเงินระบบสูงนะคะ ความต้องการทาง demand ที่เป็น physical demand จากจีนอินเดียมีนะคะ แล้วก็จีนสหรัฐยังคงขัดแย้งกันนั่นเองค่ะพี่วิทย์ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ